ออกให้ทั่วประเทศก็ได้นี่นะแต่นี่ให้มากันอย่างนี้แหละ มาด้วยน้ำใสใจจริงจริงๆ แล้วก็อย่า ผมบอกตรงๆนะ อย่าไปเที่ยวขอ อย่าไปเที่ยวขอเงินกับญาติโยมค่ารถกลับบ้านนะ ถ้าไม่มีจริงให้พูดความจริง อย่ามาโกหกอย่ามาหลอกลวงอย่ามาเป็น เสนียดจัญไรในศาสนา อย่าจับเงินจับทองแบบ ทางนี้ก็เลี่ยงให้อยู่แล้วก็ถือด้วย ใบปวารณาก็ได้ เช็คมันก็มีที่จะถวาย แต่เป็นพระอย่าไปเที่ยวขอโยญาติโยมนะ การไปขอไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาน่ะนี่แหละพระเราไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องวินัย ออกไปมาก็มาไปเที่ยวขอญาติโยมอย่าให้มีนะมีผมให้ตำรวจจับนะ เพราะถือว่าถือว่าหนักแล้วสำหรับวงกรรมฐานเรา มาเนี่ยผมต้องการอยากให้พระเณรเราได้รู้เรื่องของพวกเนี้ย ไปเที่ยวขอญาติโยมว่าทำท่าไปโกหกเขาอีกว่าไม่มีเงินค่ารถกลับบ้าน อันนี้สำคัญนะ ผมว่าจะพูดหลายหลายปีแล้ว แต่ผมไม่มีโอกาสวันนี้ผมไม่รับบาตรผมจะไปรับอยู่ข้างหน้าน่ะ ผมกลัวเป็นห่วงพระสงฆ์องค์เจ้าเรา พอไปขอญาติโยมเขาอาตมาไม่มีนั่นมีนี่บางทีเอาผ้าไปไปขายให้ญาติโยมก็มี จะไม่รู้จักคุณค่าของศรัทธาญาติโยมเขา เจอไม่ได้นะแล้วญาติโยมก็เหมือนกันจะไปโง่เง่าเต่าตุนนี่ตำรวจคนนี้เนี่ยจับใครรู้ไหมเนี่ย จับไอ้อลงกฎเนี่ย คนเนี้ยเขามาเขานี่เขาจับอลงกฎเนี่ยคนเนี้ย เพราะอะไร ผมก็บอก ถ้าพระไม่ดีจับ แต่อย่าไปจับพระท่านดีนะ เหมือนพระเจ้าอโศกนะฆ่าพระจนไม่เหลือ โอ้ กับไฟ ผ้าเหลืองเนี่ยเหมือนไฟนะ การห่มผ้านี่ไม่ได้ห่มผ้านั่นนี่ห่มห่ม ห่มอะไรรู้ไหมเอาไฟนะ ท่านนึกว่าห่มผ้าแดงผืนแดงๆแผ่นแดงๆกินข้าวเขาแต่ละเม็ดแต่ละก้อนผ่านไฟแดงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ก็เล่นกับไฟก็เล่นนะมันถูกนะ เนี่ยจับอารมณ์โกรธเลยเนี่ย ว่า เออแต่ว่าอย่าลืมจับเจ้าของนะ ระวังกรรมมันจะจับตัวเนาะจะบอกให้ ไปนี่ ก็ว่าแล้วลูกศิษย์ลูกก็ลูกศิษย์เราเอง เออ มันอันตราย